สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับ ชั่วโมงนี้คลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอนทักษะภาษานะคะ ให้นักเรียนหยิบทักษะภาษาขึ้นมานะคะ วันนี้จะเรียนหน้าแปดสิบนะคะ หน้าแปดสิบ อ่านักเรียนดูนะคะ อ่าอ่านคำตามครูแล้วโยงคำที่เกี่ยวข้องนะคะ อ่านคำตามครูแล้วโยงคำที่เกี่ยวข้อง อ่าดูรูปภาพนะคะ รูปภาพก็จะมีนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเล่นกันนะคะ เขาเล่นเล่นอะไรกันนะคะอ้าวไปดู จะมีคำที่เกี่ยวข้องกันด้วยกัน คำที่หนึ่งบ่อทราย คำที่สองบ่อโศก คำที่สามบ่อหิน นะคะ แล้วก็ด้านด้านขวามือที่เราจะโยงจะมีคำว่าโยก บิน แล้วก็ย้าย กินน้ำบ่อหิน เป็นไงคะ บินไปก็บินมา กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา อ่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ก็เสร็จนะคะ อ่ะ ไม่ยากอะไรนะ คราวนี้หน้าต่อไปเนี่ยจะให้นักเรียนทำเอง นักเรียนทำเองยังไงนะคะ ทำเองยังไง คุณครูติดดาวหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนไปเปิดวรรณคดีลำนำ อ่าฟังนะคะ ให้นักเรียนไปเปิดวรรณคดีลำนำ แล้วไปดู ที่เป็นเรื่องของแม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำ บ่อ บ่ออะไร ไปดูเอานะคะ กินน้ำบ่อทราย สมมุติว่ากินน้ำบ่อทราย ไม่รู้ใช่ไหมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลบโหมดก่อน สมมุติว่ากินน้ำบ่อทราย ไม่รู้ใช่ไหมนะ ครูยกตัวอย่างก่อนนะ สมมุติว่ากินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ ย้าย มาเติมตัวที่หายไปนะคะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อ กินน้ำบ่ออะไร ไปดูในบทนะคะ กินน้ำบ่อ อาจน่าจะเป็นบ่อโศก ก็เอาคำว่าบ่อโศกมาเติม กินน้ำบ่อโศก คือนักเรียนยังจำไม่ได้นะ อย่างคุณครูคุณครูจำได้ กินน้ำบ่อโศก เมื่อกี้กินน้ำบ่อทรายนี่ บ่อทรายใช้ไปแล้ว บ่อโศกใช้ไปแล้ว คำว่าย้ายนี่ใช้ไปแล้วนะคะ คำไหนใช้ไปแล้วก็ขีด ขีดออกไปเนี่ย บ่อทรายใช้ไปแล้ว ย้าย เอามาเติมนี่ไปแล้วนะคะ แล้วก็บ่อโศก แม่งูเอ๋ยเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็ โยกมานี่ คำว่าโยก ยอโอก็โยก ใครจำไม่ได้ก็ไปเปิดดูนะคะ แล้วก็ทำ อ่า ไปลองตรวจดูนะว่าถูกหรือเปล่า ไม่รู้นะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ และหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้าย ทำเองค่ะ ต้องทำเองแน่ๆ เพราะว่าให้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด คำว่าคัดไม่ต้องคิดค่ะ เขียนตามเลย ถือ กระเป๋า เวลาคัดต้องหัดเขียนด้วยนะคะ ไป โรง เรียน นักเรียนจะสังเกตว่าสระโอเนี่ยกับสระไอไม้มาลัยเนี่ยมันเกินเส้นขึ้นไปนะคะ เวลาเขียนเขียนให้ถูกด้วยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างครูสอนละเอียดหมดแล้วนะคะ ก็คัดให้เสร็จนะคะ วันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดแค่นี้นะคะ หน้า แปดสิบสอง นะคะ อ่ะ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้ถูกต้องนะคะ อ้าวล่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ